จ๊ะเอ๋ พี่ตุ๊กตาไปเล่นข้างบนกัน ไม่ได้ของน้องสา
น้องสา
หนูคิดถึงพี่ตุ๊กตาจังเลย
น้องสาจะไปเอาพี่ตุ๊กตาคืน
เดี๋ยวเราไปเล่นกันนะ
น้องสา
เดี๋ยวน้าไปเอาคืนให้นะคะ
หยุดเลยคุณ ถ้ากลับไปนั่ง
นี่มันบ้านฉัน
แล้วคุณจะให้ผมจัดการเรื่องนี้ให้หรือเปล่า ถ้าจะให้ผมจัดการให้เนี่ยก็เชื่อใจผมและอยู่เฉยๆแล้วกลับไปนั่ง
นะฟันเหรอ
น้องสา ไปนั่งนู่นค่ะ
แต่น้องบัวเขาเอาพี่ตุ๊กตาของน้องสาไปเนี่ยคะ
น้องสา น้องสาไม่เคยดื้อกับนภันนะคะ แล้วนภันก็เคยสอนแล้วใช่ไหมเรื่องการแบ่งปันเนี่ย พี่ตุ๊กตามีตัวเดียว แล้วเราเป็นเพื่อนกันก็ต้องแบ่งกันเล่น แล้วอีกอย่างนะคะ พี่ตุ๊กตาก็อยู่กับน้องสามาตั้งหลายวันแล้ว วันนี้แบ่งให้น้องบูเขาเล่นบ้างนะ เข้าใจไหมคะ
เข้าใจค่ะ
ไป ถ้าเข้าใจก็ไปนั่งกับคุณแม่น้องบูค่ะ เดี๋ยวผมขอขึ้นไปดูน้องบูหน่อยนะครับ
ได้ค่ะ อ่ะกองมาพอดีเลยพาคุณพันช่างขึ้นไปหาน้องบูหน่อยสิ
อ๋อได้ค่ะเชิญค่ะ